อ๋อนี่ 90 97 57 44 79 63งวดนี้ที่ปู
นี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่15กุมภาพันธ์2567ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับจะมาตามเลขปู่ 38 เป็นโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่า พรุ่งนี้ครับ เลขออกแล้วครับผมเนาะ จะรู้ว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าครับ <laughs> ครับผมปู
หลักสิบ
เป็นได้ปู
หลักสิบหลักสิบล่าง
ฮะ
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง
มันไม่ใช่เสียหรอกนี่
งั้นบอกครับผม
นี่ 8012
8012หลักสิบล่าง คือมี4ตัวปู
สี่ตัว
4ตัว
เอามันบางอย่างเรียกกันปูก็ยังบอกอยู่
ครับผม
หลักร้อยตั้งไว้ หัวลงมัน เก้าบอกเมาแปดท่านกับ012
ครับผม อ๋อหลักร้อยงวดที่แล้ว0ลดลง2แต้มก็เป็น8แล้วก็เป็น1 2 3 อ๋อครับผม
ต้นนี้เดียว เรียบร้อย
สูตรนี้
ปูซื้อเก้าศูนย์
ทำง่ายนิดเดียวครับผมเนาะ
<laughs> ปูซื้อเก้าศูนย์
งั้นมาปู
ซื้อเก้าศูนย์อย่างเดียวหลักเห็นบ่
ซื้อ90
นั่น
เอาปู
90บัวามันเคยบอกมันกันเลย
ก็บอกกลับปู09
<laughs>
<laughs>
นี่เอาไปใช้หกนี่
ครับ งวดก่อนปูก็ซื้อ16ครับผมกับ97ครับผมเนาะบอกกลับครับผมงวดเมื่อกี้นี่ก็ซื้อ90บอกกลับครับ
นี่เอาไปใช้6วันนี่
ใส่6ดิปู
นี่ เอาไปใช้หกเลขหกตัวเดียวเด่นหก
เด่น6ตัวเดียว
นั่นแหละบท
ล่าง
ล่างเด่นหกตัวเดียว
เด่น6ตัวเดียวปูว่าล่างครับผม
หาใช้หกโลด
ครับผมปู
ผมมักหนึ่งถึงกับ16
16
26 06
26 06
ตอนนี้พ่อแล้วไม่ต้องไปเอา
ครับ เอาปูเข้าวงกลมก่อนปูนี่
ปูมักเนาะ
งั้นบ่
0กับ2นี่กับ1นี่แล้วเอาไปใช้หกตัวเดียวปูซื้อไปแล้ว3ตัว
6ตัวเดียว
เอาไปใช้หกตัวเดียว3ตัว
3ตัวนี้ เอามาใส่6ตัวเดียวครับ จะเป็น60 62 61ดิปู
06นี่แล้วไปใส่06 16 26ไปเสร็จแล้ว
อ๋อก็คือว่า6หลักหน่วยบ่ปู อันนี้หลักสิบ
เอามันมาหลักทิพย์ได้ตัวนี้
อ๋ออันนี้หลักสิบก็คือว่า6อยู่หลักหน่วย
นี่ไปเอาไปหลักหน่วยตัวยุนมันเป็นหลักทิพย์แล้ว
ครับผม
มันบ่ผิดหรอกตัวนี้ที่ตัวนี้
4ตัวนี้ว่าผิดแท้หลักสิบล่าง
บ่ผิดจะเสียแน่นอนทุกงวด
เขาดีบ่ปูนี่ปูเขาดีบ่ครับผม
นะ ทุกงวดเลย
แม่นบ่
นี่บ่ผิดจะเสีย
นี่ครับ เอาหลักร้อยครับลดลง2แต้มครับผมเนาะงวดที่แล้วเลขออก063ครับ0ลดลง2แต้มครับก็เป็น8ครับผมเนาะนี่ครับผม แล้วก็นับไปครับ0 1 2 เฮ็ดง่ายแห้งครับผมเนาะ
ตัวนี้นี่ดีห้าก้อน นี่เก้าห้าก้อนเห็นบ่
ครับผม
หลักร้อยเก้าหลักร้อยเก้า
9 หลักร้อย9เลขออก979นะพูดเนาะก่อนเนาะ
นั่นเดียว
นี่ครับ ก็ได้ 7ได้0ได้1 อ๋อ
เก้า นั่น
เลขออก 09 ครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเฮ็ดบ่ยากครับผมเนาะเฮ็ดง่ายครับผม <coughs> แล้วปู่ถามในปู่ฝันดีบ่งวดดิ
พวกผู้ฝันว่าแหเขามาหว่านแหใส่ผู้ชายเลย ขวมหัวเลยขวม
ฝันว่า
งุ่มใส่ปั่นบ่แม่นป่า
ครับผม
งุ่มใส่เอามาหว่านแหมาใส่คนนั่นซั่นว่า
หว่านแหใส่คนครับผมเนาะ
โอ้ยตายเนี่ยผู้ชายจะใส่ผู้ชาย
ครับผมปู่
เอาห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 ก
<laughs>
แหหาแหหก
ปู่บนปู่บนปู่บนนี่บนนะครับผม ล่างปู่ว่าครับผมเนาะ หลัก 10 ล่างครับ 0 1 2 มาใส่ 6 ครับ ก็เป็นที่ 06 16 26 ครับ
ล่างก็ 25 27
ฮะ
25 27
บนหรือล่างปู่
บน
บน 25 27
แม่น
ครับผม
25 27
25 27 ครับ เสียดายนะปู่เนาะ
เอานี่เด้
รอบก่อนปู่ก็ซื้อ 97 กับ 616 ก็บ่กลับ
เออ นี่เด้นี่
งวดที่แล้วก็บ่กลับครับผม
25 27
25 27
บน นี่ 63
ใส่ปู่ ยังบนแบบนี้ปู่ อันนี้หลัก 10 บ่ปู่นี่ หลักหน่วยบ่เนี่ย
เออ
อ๋อ ครับผม
25 27
หลัก 10 890 หลักหน่วย 012 ออก 90 อ๋อ นี่ 90 97 57 44 79 63 งวดนี้ติปู่
เออ นี่แหละ
25
25 27 เท่านั้น
วงกลมไปก่อนเลย <laughs> คือมั่นใจแท้ปู่
เท่านั้นปู่เอาเลยเด้มัน
เห็นบ่ แล้วปู่ สูตรนี้เขาดีบ่ปู่สูตรนี้
เขาดี อันนี้คือกัน
เห็นบ่ เขามาจากงวดแล้วนี่
เออ หลายงวดโอ้ย
หนึ่ง สอง
ปู่มาเขียนหน่อยนึงนี่
แม่นบ่
เออ นี่เดียว
ครับผม
สูตรตัวเดียว
หลัก 10 1 1 2 3 นี่ปู่ หลักหน่วย 5 6 7 ยังปู่นี่
เอ้า ตัวเดียว เลขตัวเดียวนี่
ตัวเดียว 6 ที่ปู่
นั่นเดียวนี่ ตัวเดียว 6
ตัวเดียว 6
นั่นเดียว
ล่างบ่ปู่น่ะ
ล่าง
ล่างครับผมเนาะ
ตัวเดียว
ล่าง 6 ตัวเดียวครับ บนหลัก 10 1 2 3 หลักหน่วย 5 6 7 ครับ แต่ว่าปู่วงกลมไว้ให้ 25 เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผม โค้งสุดท้ายได้ปู่นี่ปู่
นั่นละ นั่นแหละ บ่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
ตลอด 25 27 เท่านั้น
ไม่มีแก้ตัวเลยนะปู่ เพราะว่าพรุ่งนี้เลขออกแล้ว
ผู้มักหลักร้อยก็เอา 3 ได้ใส่ได้
3 นี่ที่ปู่
นั่นแหละ
ครับ โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผม ปู่ 38 โค้งสุดท้ายครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เลขออกแล้ว จะรู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าครับ <laughs> ปู่ 38 แล้วปู บนวิ่งยังปู บนวิ่งยัง
หน่วย
ล่างวิ่ง6ที่ปู
แม่น
ล่างวิ่ง6ครับ
บน
แล้วปู
ปูก็มักเจ็ดคนแล้วหลักหน่วย
7ที่ปู
แม่นมันถึงดี
บนวิ่ง7ครับ
เจ็ดหลักหน่วยเด้อหลักหน่วยเจ็ด
หลักหน่วยครับผมเนาะปูว่าครับ6ก็หลักหน่วยครับเพราะว่า1 2 3เป็นหลัก10ครับผม แล้วปูถามเนี่ยปู งวดนี้มั่นใจบ่ครับงวดนี้ครับ
โอ้ยมันใจกู
ใจคือเก่า <laughs> ปูว่าครับผมเนาะมั่นใจคือเก่าครับผม
25กับ27เท่านั้น
ฮะ
มาหา
มาหา
เดียวห้า
ตัวเดียว5
ห้าตัวเดียว
5ตัวเดียวครับ ปูว่า อ๋อโอเคครับผมเนาะ โอเคครับ ล่าง06ที่ปู16 26บน25 27ที่ปู
เออนี่กันหลักร้อยสามนะ
2 5 2 7หลักร้อย3ครับ จะเป็นที่2 7 2 5ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าบนหลายตัวครับผมเนาะ เด่นที่7ครับผมเนาะ มันว่าปู
ผู้มัก16เอา16เด้อ
บ่ปู16ถึงบ่
16ตัวนี้มาหนึ่ง
นี่ครับ
16
3 2 7 3 2 5 2 7 2 5ครับ ล่าง06 16 26เด่นที่16ครับ ลงวันที่ 16/2/67ครับ แล้วปูทำนะครับผม งวดดินดิปู วิ่งตัวเดียวตัวไหนปู
โอ้ก็หกเหลือล่าง
6ที่ปูล่าง
แม่น
วิ่ง6ล่างปูวาครับ <coughs> ตะวางวันนี้6กระดังครับผมเนาะ6กระดังมากวันนี้ครับ แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะของปู่38โค้งสุดท้ายครับ พรุ่งนี้เลยออกแล้วครับผมเนาะจะรู้ว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าครับหลัง 16.00 น.ครับผมเนาะจะมาสรุปตัวเลขให้ FC ทางช่องเบิ่งว่ามีไผแน่เขาแน่ครับผมมีเจ้าใดแน่บ่เขาครับผมเนาะ นี่ครับของปู่38งวดนี้ครับ บนวิ่ง7ครับ ล่างวิ่ง6ครับ ชุด3ตัวครับ3 2 5 3 2 7 2 7 2 5ครับ2ตัว หลักร้อยครับหลักร้อย3ครับงวดนี้ครับปูวาครับผมเนาะ หลักร้อย3ครับ ล่างครับ061626ครับเด่นที่16ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แล้วปู ฟันวานเดวันแหเดปู
บ้านเนี่ย
วันแห อ๋อฟันปูเด
ใส่
ปูฟันวันในวันแห
พวกผู้ชายบ่แม่นไม่ยิ่งใส่ผู้ชาย
ครับผมปู
แหหาแหหกบ่
แหห้าแหหกปูว่าครับผม <laughs> เอาตามนี้ครับผมเนาะแต่สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ